มาม่าแกงเขียวหวานไก่ช่วงมาม่าสามชาแันครับพี่นี่เป็นคนที่โดนโหวตเยอะที่สุดว่าชอบเวลาล้มพากคนอ้วนล้มมันตลกดีแมมอยากจะให้ไปดูสนามซ้อมที่บ้านพี่<อ>สนามซ้อมล้มพี่ซ้อมทุกอย่างแล้วให้ลูกๆมานั่งท่าตัวต่อเทปเท่าไหร่ก็สี่ห้าพันสี่ห้าพันให้สนามทำไปหมดเท่าไหร่หมื่นกว่า ล้อ้เกมนี้ก็ลบเหมือนกันแต่ลบมยังไงไปดูกันค่ะเนรุดุดเลยเนี่ยกย <laughs> <laughs> วก็จะเขาตัดตอนที่แข่งออกไปแล้วเท่งกับคุณหม่ำแขง่งพี่ซ้อมมาก่อนไอ้สองตัวนี้ไม่ได้ซ้อมไงจริงป่ะพี่ก็มีมุมห่างพี่ซ้อมห่างพี่ยังไงต่อเี่พี่โดนฟ้องไงไม่โดนฟ้องพี่เด็กหางามค้างขานไก่ค้างเส<อ>ียเงินไปสองหมื่นเปลี่ยนฐานไก่ให้ใหม่โอ้ที่เทมี่เลยตัดของพี่ออกเอาหม่ำกับเทมพบเขาไม่ได้ซ้อมนี่ไงคะการฝึกซ้อมเป็นสิ่งที่ดีมากไอ้เหน้ามาดูว่าความน่าจะคุณหนุ่งเป็นอะไรนะคะครับผมค่ะกับบามาสามชาติแฟนค่ะ